ใครซอยเก่งมาช่วยซอยหน่อย มือใหม่หัดซอยจ้ะ ไม่ได้นี่เลย ซอยไม่ได้เฉียงเลยซอย
สวัสดีฮะทุกคน สตางค์เองฮะ ตามสตางค์ขึ้นมาข้างบนกันครับ ภารกิจของเราวันนี้มาปลุกป๊าป๊ากันครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหน ฮะ ป๊าป๊า ป๊าป๊าตื่นได้แล้วนะครับ ป๊าป๊าทำไม ขี้เศร้าจัง ฝันอะไรอยู่แน่เลย ป๊าป๊า ป๊าป๊าขยับตัวแล้วป๊าป๊าตื่นแล้วครับ มาช่วยหม่าม้าทำครัวกัน เร็วๆ เดี๋ยวตามสตางค์ลงมานะ เร็วๆนะ เดี๋ยวสตางค์ลงไปก่อนละกัน ให้ป๊าป๊าตามมานะ ไปทำครัวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Journey by PopNan นะคะป๊อปไปไหนมีแต่สตางค์ มาแต่สตางค์ใช่ไหมวันนี้เราทำอะไรกินกันครับ ถามสิทำอะไรกินกัน วันนี้เราจะทำ
วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆก็จะมีนะคะ ใบมะกรูด มะเขือพวง แล้วก็ใบโหระพานะคะ ส่วนเครื่องแกงนี้เราก็จะซื้อสำเร็จค่ะ มีตีนไก่ แล้วก็มีเลือดไก่ พริกชี้ฟ้าด้วยนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่น่องสะโพก มะเขือเปราะ แล้วก็เราก็จะใช้กะทิที่คั้นสำเร็จนะคะ เรามาทำเมนูสูตรคุณแม่กันนะคะ คือแกงเขียวหวานไก่ใส่กระชายขาวค่ะ
สูตรเราจะใส่กระชายเข้าไปด้วยนะคะ ในแกงเขียวหวาน ช่วงนี้เราก็ใช้กระชายสมุนไพรไทยนะคะ ใครซอยเก่งมาช่วยซอยหน่อย มือใหม่หัดซอยจ้ะ ไม่ได้นี่เลย ซอยไม่ได้เฉียงเลยซอย ใครซอยเก่งมั่งครับ <laughs> นี
ซอยเห็นแล้วซ่อยนี่นักซอยนะ
ซอยเก่งนะครับ กระชายเขาบอกว่ามีประโยชน์ กินกระชายแล้วก็จะ คึกคัก ใช่ไหมแม่
อืม
เขือเปราะเราก็คุณแม่บอกว่าต้องเอามาแช่น้ำเกลือนะคะ จะได้
ไม่ดับ
ไม่ดำ นะคะ เราก็หั่น ต้องหั่นหัวทิ้งไปนะคะ แล้วก็เหลือแต่อย่างนี้
นี่อย่างนี้นะครับ เราไม่ทำเองนะคะ คุณแม่ทำ <laughs> มะเขือพวงจากที่สวนบ้านคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเลือกแล้วก็ มาทำการล้างนะคะ เหมือนกันเหมือนมะเขือเปราะค่ะ แช่กับน้ำเกลือนะคะ นี่เรากำลังทำการ ลวกเลือด
อันนี้
ต้มเลือด
จะใหญ่มากเลือก จะใหญ่
<laughs> เพื่อไม่ให้เหม็นคาวนะคะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ เราก็ลวกพอสักพักแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ ก็ให้สะเด็ดน้ำหน่อยหนึ่ง มันก็จะช่วยให้กลิ่นคาวน้อยลงไป ตอนนี้กำลังต้มตีนไก่ให้เปื่อยอยู่นะคะ จะได้นิ่มๆ และส่วนน้ำซุปเดี๋ยวเราเอามาทำน้ำซุปด้วยนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ อันนี้เราใส่กะทิ เข้าไปหน่อยนะคะ
ให้มันนิ่มขึ้น
มันจะได้นิ่มขึ้น
เดี๋ยวเป็นหางกะทิ
ทำไว้เป็นหางกะทิได้ด้วย
แต่ผสมกับน้ำเนี่ยไว้เป็นหางกะทิ
อ๋อ
หัวกะทิผสมน้ำก็เป็นหาง
เราทำการเคี่ยวกะทินะคะ
ต้องคอยคน
ทำให้อะไรนะแม่
คอยคนไงเคี่ยวให้แตกมันจะได้ไม่ไหม้ถ้าคนนี้แสดงว่าไม่ให้ไหม้
คอย แล้วแต่บางคนก็ใส่เป็นหม้อบางคนก็ใส่เป็นกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่หม้อก็ได้เคี่ยวในหม้อ
นี่เราใส่ พริกแกงแล้วนะคะ นะคะแดงแล้วนะคะ
ออกแดงนิดนึง
พริกแกง
ใส่แดงนิดนึงมันจะได้ออกปกติมันจะออกเขียวเฉย
หอมมากๆเลย ใส่ไก่ กับเครื่องแกงนะคะ ไก่ที่เราเตรียมมา ผัดกับเครื่องแกง ใช่ไหมแม่ ตอนนี้เราอยู่ช่วง เอาไก่กับพริกแกงมาคลุกเข้าด้วยกันนะคะ
ไม่ค่อยเผ็ดมันจะไม่ค่อย
ตอนนี้เรากำลังผัดพริกแกงนะคะ กับ ไก่นะคะ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันจะได้รสชาติที่หอมอร่อยค่ะ เราก็จะมีการ ใส่กะทิเข้าไปด้วย อันนี้ใส่เพื่อ
มันจะแห้งไป
อ๋อเดี๋ยวมันแห้ง
มันแห้งไปก็เติมกะทิให้มันแห้ง
อ๋อ
เราก็จะเทหางใส่นะคะรวมถึงเครื่องแกงที่เราผัด
เดี๋ยว
ระวังร้อนนะครับ เตรียม เติมน้ำ อันนี้คือขั้น ตอน รวมตัวกันแล้ว
รวมตัวต้มไก่แล้วเรียกต้มไก่แล้ว
รวมตัว นะครับหลังจากที่เราทำการต้มไก่เป็นระยะเวลาโอ้เป็นชั่วโมงได้เนาะ
ครึ่งชั่วโมงกว่า
ใช่ไหมเอาครึ่งชั่วโมงกว่าเมื่อกี้เราใส่กะทิเพิ่มเข้าไปนะคะ
ใส่กะทิเพิ่มใส่หางกะทิ
ใส่หางกะทิเข้าไป ตอนที่เรา อุ่นรอ มันก็จะสีสวยนะคะอันนี้เรียกว่าแกงเขียวหวานนะคะแต่เราชอบสีแดงค่ะ
เรา ออกแดงนิดนึงเราก็เลยผสมแดงหน่อย
<laughs> เราก็เลยใส่พริกแกงสีแดงเยอะกว่านะคะ
มันก็ ออกแดง ใส่เลือด
อันนี้ใส่เลือดแล้วค่ะ
ใส่เลือด
บางคนบอกว่าขั้นตอนดูเยอะดี
ใส่เลือด
<laughs> บางคนอาจจะซื้อสำเร็จรูปมาทานเลย <laughs> ก็สะดวกนะคะแต่นี่เรา ชอบกินฝีมือคุณแม่ค่ะ อร่อยแน่ฝีมือคุณแม่ <laughs> หลังจากที่แกงเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่มะเขือตามลงไปเลยนะคะ
ใส่มะเขือ แล้วก็คน
มะเขือเปราะมะเขือพวง
คน คน
แล้วก็คนนะคะ
คนให้มะเขือจมไม่ให้ลอยจะได้ไม่ดำ
คนให้จมนะคะช่วงนี้คือช่วงพีคเลยนะคะเนี่ย
ไม่ให้มะเขือดำ
ใช่เนี่ยวิธีสูตรคุณแม่นะคะไม่ให้มะเขือดำนะคะ ตั้งแต่ตอนล้างแล้วค่ะ ที่ว่าต้องแช่น้ำเกลือแช่น้ำเกลือเป็นชั่วโมงทั้งแช่ทั้งล้างนะคะแล้วพอลงหม้อแล้วเนี่ย
แช่เป็นชั่วโมงนะ ต้องเดือดเดือดแล้วก็คนคนแล้วให้มะเขือจม
ต้องน้ำต้องเดือดใช่ แล้วมะเขือก็ต้องจมนะคะชิมกันตั้งหลายรอบมะเขือยังเขียวอยู่เลยนะคะ
ยังเขียว
ใช่ตอนนี้เป็นขั้นตอนปรุงนะคะ
ไม่จะไม่ดำไม่ได้
แต่ยังไม่ได้ใส่เครื่องอย่างอื่นเลยนะคะ
ไม่ได้ใส่
ยังใส่เครื่องไม่ครบนะคะ
ให้เห็นว่ามะเขือยังไม่ดำนะถ้าไม่คนนะมันจะอยู่ข้างบนดำเลย
นะมะเขือเขียวสวยค่ะ
ข้างบนจะดำ
ตอนนี้นะคะเราถึงขั้นตอนใส่เครื่องเพิ่มเลยนะคะ มาลงกันก็จะมีกระชายนะคะที่เราหั่นซอยไว้ นะคะ เพิ่มความหอมเพราะมีสมุนไพรใส่พริกเพื่อความสวยงามและเพิ่มความเผ็ดค่ะแล้วก็ต่อด้วยใบมะกรูดนะคะที่สวน ที่บ้านคุณแม่เองค่ะ สีมาแล้วนะคะกลิ่นก็มาแล้วนะคะ หอมหวนค่ะต่อไปด้วยใบโหระพานะคะ ใส่เยอะๆเลยเครื่องสมุนไพรหอมๆทั้งนั้นเลยค่ะ
คนเข้ากันแล้ว
แล้วก็คนนะคะ
ก็ปิดไฟ
ก็คือการคน ให้เข้ากันอันนี้ก็คือแกงเขียวหวานไก่นะคะใส่ตีนไก่เข้าไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแกงเขียวหวานไก่ค่ะ เราใส่เป็นพริกแกงสีแดงนะคะเข้าไป เพราะบ้านเราชอบทานกันแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ เรามา
เขียวหวานครับ
ชิมแล้วนะคะแกงเขียวหวาน
ทดลอง
ฝีมือ คุณแม่ค่ะ ตั้งแต่เมื่อกี้ที่เรา ทำกัน นี่เราปรุงเครื่องปรุงนี้ได้นะคะ
ใส่หน่อยนึง
ใส่หน่อยนึง ใส่กระชายไปด้วยนะ
อืม
ช่วงนี้โควิดนะคะ เราก็ต้องกินสมุนไพรกันนะคะ มีกระชาย มีใบมะกรูด มี โหระพา
อืม
มีมะเขือพวง มะเขือเปราะ มีเลือด ที่สำคัญ มี
อร่อยครับ
ซุปเปอร์
เห็นเปล่า อ๋อไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็น
มันไกลไปหน่อย
เดี๋ยวซูมเอาแล้วกัน
ของซุปเปอร์ดีกว่า อืม
ซุปเปอร์นิ่มนะคะ คุณแม่ต้มใช้เวลานานพอสมควร นิ่มละลายในปาก
ขอขนมจีนหน่อยครับ
แกงเขียวหวานไก่นะคะ สำหรับ
อะไรครับสำหรับอะไรครับคุณแล้วคุณมามองหน้าผมสำหรับอะไรครับ
อันนี้คือตักชามที่2แล้วนะคะ
นี่ซุปเปอร์นะครับ
นี่ซุปเปอร์
ไม่เห็นขยับเข้าไปขยับไป
ค่ะเข้าไปไหนนี่
ไม่ซุปเปอร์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 
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ไม่เห็นเนาะมันไม่ค่อยชัดครับ
นะ ไปไหนอ่าฮะ
ไม่รู้ละผมเอามาก็ละ
นี่เรากินไปชาม2เราต่อแล้วนะคะ
มะเขือมะเขือขอกินก่อนนะครับ
อ่าฮะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ
อืม
ช่องของเรานะคะ Journey by PopNan ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์
อืม
กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอะไรอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ